คุณทำบุญมาทั้งชีวิต คุณกรวดน้ำทุกครั้งหลังทำทาน แต่รู้ไหม บุญที่คุณทำอาจจะไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวร หรือที่ร้ายกว่านั้น ยิ่งอุทิศบุญ ยิ่งเพิ่มพลังให้เขาจองเวรคุณต่อ หลายคนพยายามอย่างหนัก เพื่อชำระหนี้กรรม แต่กลับทำผิดวิธีซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมชีวิตยังติดขัด ทำไมยังมีโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ ในข้อผิดพลาด ที่คนส่วนใหญ่พลาดที่สุดในการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เป็นเรื่องของกำลังบุญและจิต ที่หลายคนมองข้าม ในทางพุทธศาสนา เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่แค่ผีหรือวิญญาณที่ล่องลอย แต่คือ จิตอาฆาต หรือวิบากกรรม ที่ผูกพันเราไว้ พวกเขาคือบุคคลหรือสัตว์ ที่เราเคยล่วงเกิน เคยทำให้เขาทุกข์ จนเกิดความพยาบาท ซึ่งอาจจะเกิดในภพชาติปัจจุบัน หรืออดีตชาติก็ได้ ความเข้าใจผิดแรกคือ มองว่าการทำบุญ อุทิศส่วนกุศล เป็นเหมือนการติดสินบน หรือการจ่ายหนี้ และเมื่อจ่ายเสร็จ ทุกอย่างต้องจบ ซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะกรรมมีกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก กรรมของเราถูกแบ่งเป็นหลายระดับ เจ้ากรรมนายเวรที่มาเบียดเบียนเรา ส่วนใหญ่เป็นวิบากกรรมหนัก ที่ต้องชดใช้ด้วยความเจ็บปวด ดังนั้น การอุทิศบุญจึงต้องเป็นบุญที่มีกำลังสูง มากพอที่จะทำให้จิตที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ยอมอ่อนลง และอนุโมทนาในบุญของเรา ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่พลาดมากที่สุด คือการไม่สร้างบุญที่หนักพอ และถูกประเภท พวกเราจะเน้นบุญจากการให้ทาน เช่นการใส่บาตร การบริจาคเงิน การถวายสังฆทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่ในหลักของกำลังบุญ บุญจากการให้ทาน เป็นบุญที่มีกำลังเบาที่สุด เจ้ากรรมนายเวรอาจจะรับไว้ แต่ยังไม่ยอมอโหสิกรรม พระพุทธเจ้าสอนว่า บุญที่มีกำลังสูงสุด คือบุญจากการเจริญภาวนา รองลงมาคือ บุญจากการรักษาศีล เมื่อเรานั่งสมาธิ จนจิตเป็นสมาธิ บุญที่เกิดขึ้น จะมีกำลังสว่าง และบริสุทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร จะสามารถอนุโมทนาบุญได้ง่าย เพราะเข้าสัมผัสได้ถึง พลังงานบริสุทธิ์ ที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่น จะช่วยให้จิตอาฆาตอ่อนกำลังลง และบรรเทาความทุกข์ของเขาได้จริง นี่คือการอุทิศบุญที่ถูกประเภท และมีพลังมากพอ วิธีที่เราจะเริ่มสร้างบุญที่มีกำลังสูงที่สุดในชีวิตประจำวัน ให้ความสำคัญกับการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ และการสวดมนต์เจริญสมาธิก่อนนอน เมื่อคุณทำบุญเสร็จ ก่อนจะกรวดน้ำอุทิศบุญ ให้กล่าวในใจว่า บุญกุศลนี้ และอานิสงส์แห่งการภาวนา ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งมั่นนี้ ขอบุญนี้จงมีกำลังมากพอ เพื่อเป็นปัจจัย ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้พ้นจากทุกข์ มีความสุขตามควรแก่ธรรม ข้อผิดพลาดที่สอง และเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุด คือขาดการให้อภัยตัวเอง คนส่วนใหญ่ ขออโหสิกรรม แต่ใจยังไม่ยอมรับความผิด จิตที่ยังมีความขัดแย้งในใจ คือตัวปิดกั้นบุญ ไม่ให้ถึงเจ้ากรรมนายเวร โดยสมบูรณ์ หลักธรรมที่สำคัญที่สุด คือเวรย่อมระงับ ด้วยการไม่จองเวร การอโหสิกรรมที่แท้จริง ต้องเริ่มที่ตัวเราเอง ให้กับตนเองที่เคยผิดพลาดในอดีต และให้อภัยเจ้ากรรมนายเวร ที่กำลังเบียดเบียนเราอยู่ ด้วยเมตตา ตราบใดที่เรายังโกรธ น้อยใจ หรือกลัวเจ้ากรรมนายเวรอยู่ จิตของเราก็ยังผูกเวรกับเขาอยู่ บุญที่คุณส่งไป ก็จะไปไม่ถึง การขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่บริสุทธิ์ หนึ่ง ย้อนระลึกกรรม นึกถึงความทุกข์ที่เราเคยทำกับผู้อื่น สอง ยอมรับผิด กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอรับผิด และยอมรับผลกรรมทั้งหมด สาม ตั้งใจมั่นว่า ข้าพเจ้าจะไม่สร้างเหตุแห่งกรรมนี้อีก สี่ แผ่เมตตาด้วยใจบริสุทธิ์ แผ่ความตั้งใจดี อย่างแท้จริง ให้เจ้ากรรมนายเวร พ้นทุกข์ ไม่ใช่แค่รับบุญ ทุกครั้งที่เราทำบุญ บุญนั้นไม่เคยหายไปไหน มันจะเก็บอยู่ในตัวเรา เป็นพลังหล่อเลี้ยง และปกป้อง ตัวเราเอง บุญนี้จะคอยช่วยให้กรรมหนักเป็นเบา เมื่อเราเจริญสัมมาสติ สัมมาสมาธิ และสัมมาทิฏฐิ เราจะเห็นความจริงของชีวิต เห็นว่าตัวเราไม่มีอยู่จริง เมื่ออัตตา หรือตัวกูของกูสลายไป ผู้สร้างกรรมก็หายไป เวรกรรมทั้งหมด จึงไม่มีเหตุให้ส่งผลอีก นี่คือการดับเวรที่สมบูรณ์ที่สุด ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การอุทิศบุญที่แท้จริง คือการปรับปรุง แก้ไขจิตของตนเอง การสร้างบุญ ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา คือกุญแจสำคัญ และการสำนึกผิดอย่างจริงใจ คือพลังที่บริสุทธิ์ที่จะช่วยเราได้ ทุกครั้งที่คุณทำความดี จงอุทิศด้วยจิต ที่เปี่ยมด้วยเมตตา และจงตั้งใจว่า จะไม่สร้างเหตุแห่งกรรมนั้นอีก และทางแห่งความสุข จะปรากฏแก่คุณอย่างแน่นอน